สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเมล็ดพันธุ์ผักกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยกระแสการปลูกผักทานเองเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอินทรีย์นะคะ หรือว่าแบบไฮโดรโปนิกแบบน้ำวน หรือว่าแบบในกล่องโฟมเนี่ยนะคะ ก็คือนิยมกันมากๆเลย หลายๆคนนะคะ อาจจะมองหาตัวเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะเขามีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักตาจุยเจียนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ผักในเครือเดียวกับเมล็ดพันธุ์ผักตาลูกโลกนะคะ นี่ค่ะตัวนี้เป็นกระเพราขาวนะคะ บรรจุ 2 กรัมค่ะทุกคนนี่นะคะ น้ำหนัก 2 กรัม อัตราการงอกเนี่ย 70% กันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีวันหมดอายุนะคะ แล้วก็วันที่ทดสอบนะคะไปมีรายละเอียดอยู่หลังซองแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวกะเพราเนี่ยจะเป็นตัวเมล็ดพันธุ์ OP นะคะ ที่นี่เขาจะมีทั้งแบบ OP แล้วก็แบบ F1 นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีกระเพรานะคะกระเพราขาว แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ เวลาปลูกออกมาแล้วเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆแบบประดับตัวโฮมการ์เด้นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เป็นผักโขมนะคะ พันธุ์แดงชมพูเนี่ยค่ะ ลักษณะพิเศษของเขา ตัวก้านของเขาเนี่ยพอออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความแบบม่วงๆอมชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะบรรจุ 5 กรัมนะคะ ผักโขมนะคะ พันธุ์แดงชมพูนั่นเองค่ะต่อมาอันนี้กะเพราเนาะกะเพราว่าไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นคะน้าจัมโบ้ค่ะ ตัวนี้คะน้าจัมโบ้นะคะ บรรจุ 10 กรัมค่ะ นี่ชูช่อกรอบอร่อยนะคะคะน้าพันธุ์จัมโบ้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกด้านหลังนะคะ อัตราการงอก 70% กันเลยทีเดียวค่ะ นี่คะน้าจัมโบ้เจนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้พูดไปแล้วคะน้าพูดไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นชุนชายงาขาวนะคะ นี่ค่ะ บรรจุ 5 กรัมค่ะ บรรจุ 5 กรัม ตัวนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เคยเอาไปเพาะแล้วนะคะ ตัวนี้ต้นใหญ่มาก ลักษณะพิเศษของเขาก็คือต้นใหญ่ใบยาวงาขาวคู่นั่นเองค่ะ บรรจุ 5 กรัมนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นตัวกระเพราแดงค่ะ นี่กระเพราแดงบรรจุ 2 กรัมนะคะ กระเพราแดง ด้านหลังเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ มีรายละเอียดบอก อันนี้คะน้าจัมโบ้นะคะ พูดไปแล้ว ตัวสีส้มนะคะ เขาจะเป็นพันธุ์ OP นะคะ แล้วก็จะมีตัวสีแดงสีขาวนะคะ ซองสีขาวตัวนี้จะเป็น F1 นะคะ ตัวนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งโชกุนนะคะ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือทรงสวยแล้วก็ทานอร่อยนั่นเองค่ะ นอกจากผักไทยแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีผักนอกด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นตัวผักกาดหอมนะคะ JJ Red Cross นะคะนี่ สามารถปลูกแบบไฮโดรโปนิกและแล้วก็แบบอินทรีย์ได้นะคะ เมล็ดพันธุ์อัตราการงอกก็คือ 70% 70% นั่นหมายความว่า100 เมล็ดนะคะ จะงอกอยู่ประมาณ 70 เมล็ดนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้เลย นิยมกันมากตอนนี้ ก็จะมี Green Oak นะคะ ตัวนี้ Green Oak บรรจุ 2 กรัมค่ะ ถัดมาตัวนี้จะเป็น Oak Leaf Red นะคะ นี่แทงโก้นะคะ แทงโก้จังโก้จะเป็นผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดบ้านเราเนาะ ตัวนี้นะคะจะหยิกสวยเป็นจังหวะนะคะ นี่ ถัดมานี่ทุกคนอันนี้คือไฮไลท์มากๆนะคะสำหรับพริกขี้หนูเชียงจินนะคะ ตัวนี้นะคะบรรจุ 0.5 กรัมนะคะ ความยาวของเมล็ดเนี่ยคือลักษณะพิเศษของเขาเลยนะคะ ความยาวของเมล็ดเนี่ยจะอยู่ที่ 7-10 เซนกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ทุกคนนะคะ ตัวนี้ก็คือรายละเอียดข้างหลังเนี่ยเขาจะบอกอย่างชัดเจนเลยนะคะ มีวันที่เขาทดสอบแล้วก็วันที่สิ้นอายุพันธุ์นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน เขาจะผลิตมาในซองซิปล็อกค่ะซิปล็อกแบบนี้แบบนี้ ถ้าใช้ไม่หมดนะคะ เราสามารถกดซองซิปล็อกแบบนี้นะคะ และนำไปไว้ในตู้เย็นนะคะ จะเป็นการยืดอายุของเมล็ดพันธุ์ของเราได้นะคะ นี่ไม่เคยเห็นนะคะ ที่เขาทำแบบเป็นซิปแบบนี้มานะคะ ส่วนมากจะเป็นตัวเขาเรียกว่าซีลไปเลยเนาะแล้วก็เวลาเก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ต้องการมองหาเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ก็คือสามารถเก็บได้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักตาลูกโลกนะคะ ตาลูกโลกเนี่ยเขาก็จะเป็นบริษัทแม่นะคะของจุยเจียนะคะ อัตราการงอกเนี่ยก็คือดีเหมือนกันนะคะ ดีเลยล่ะค่ะ นี่ทุกคนเขาจะมีรายละเอียดบอกข้างหลัง ความบริสุทธิ์นะคะ 98% อัตราการงอก 75% กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็น้ำหนักนะคะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 300 กรัม นี่ค่ะ มีวันหมดอายุกำกับอยู่ข้างหลังซองด้วยนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักตาลูกโลกผักชี เดี๋ยวเราไปลองปลูกกันนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ